ไอ้ห่าเอ้ย ดูสภาพการแต่งตัว ไม่อยากจะสอนตลกละกู
อยากจะสอนอะไรครับ
จำจีมาเขือปอแปะได้ไหมครับ อีหนูมาลาดบุรีเล่นสีพระหก
พี่บอกให้ใส่ชุดราตรีพวกหนูก็หาชุดราตรีนี่ไง
สภาพกูสองคนใส่ลาตีแต่อีนัตตี้นี่ลาตายแน่
ใครว่าน้องสาวของผมทั้งสองคนเซ็กซี่ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าพื้นฐานของพวกเราเนี่ยทีแรก เราให้นางเอกมาเล่นตลกเฮ้ยมันก็ดูยังไงอยู่บางทีแบบคนยังจำภาพนางเอกหวานนางเอกแบบว่าร้องรำนะครับแต่จริงๆแล้วการที่เป็นศิลปินเนี่ยเราจะต้องทำได้ทุกอย่าง โดนเรียนมาโดนสอนมา พี่โดนี่พอจะสอนตลกได้ไหม
ใช่ โอ้ยผมสอนได้อยู่แล้วครับ
มึงลองเล่าเรื่องตลกสักเรื่องหนึ่งให้แม่เขาฮาก่อนดีกว่า เออถึงจะได้รู้ว่าคุณสอนตลกให้กับนางเอกได้
มันมีค้างคาวอยู่สามตัว ตัวหนึ่งนะเป็นนาย อีกสองตัวนะเป็นลูกน้องครับชื่อไอเอกับไอบี วันหนึ่งเลือดมันหมด ฮะ
ฟังแล้วฟังแล้วเขาบอกฟังแล้ว งูเหลือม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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่านำร่องก่อน
เออ
พ่อพี่น้องครับจริงๆแล้วคนเราเนี่ยต้องยึดถือหลักธรรมะเป็นที่ตั้งนะครับเขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา
ถูกต้อง
มันจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผม มันมีแม่งูเหลือมอยู่ตัวหนึ่งกำลังกกไข่อยู่นะครับและเขาไม่รู้เลยว่าในไข่หลายๆฟองเนี่ย มีไข่ไก่อยู่ในนั้นใบหนึ่ง สุดท้ายแล้วไข่ตัวนั้นก็แตกฟองมานะครับเกิดมาเป็นลูกไก่แม่งูเหลือมก็รักลูกไก่เหมือนลูกลูกไก่ก็รักแม่งูเหลือมเหมือนลูกทีนี้ก็ออกหากินตามธรรมชาติไปงูเหลือมก็ออกหากินเลื้อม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 
ตามธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติของเขาลูกไก่ก็ออกหากินจิ๊บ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  ทีนี้สัญชาตญาณของสัตว์เล็กไปเจอสัตว์ใหญ่ครับทำไงไปเจอหมาป่าก็ตกใจดิ
ตกใจดิ
สัญชาตญาณสติสติเตลิดแล้ว
ตะเลิดเลย
อันนี้เกิดปัญหาแล้ว
อ่า
พอสติมาสติมาตั้งขึ้นได้เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยกูเป็นลูกงูเหลือมนี่หว่า
เออ
ลูกไก่ตัดสินใจลัดหมาป่าตายห่าเลย
นี่แหละครับเขาว่าสติมาปัญญาก็จะเกิด
ถูกต้องครับ
เออ
อุ้ยนี่มึงช็อตแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เออ ทีแรกกูก็จะเล่าฮาหรอกไอ้ที่ผายเนี่ยตีน่ารำคาญมาก
คุณอย่าว่าครับเพราะคนนี้เป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเขาเป็นคนสั่งสอนเรื่องการเล่นตลกให้กับผมคนนี้จนผมมีที่ทำมาหากินอยู่ได้ทุกวัน
อ๋อ อันไหนลองดูลองดูลองดู
อะไร
อะไรอ่ะ หันจมูกทำไม
เขาเป็น
แม่
โดนฝนโดนฝน
จับ
ใน
จับก็วางไว้ที่เก่า ไม่ได้เอามือติดมือมา
ในในฐานะที่พี่เนี่ยเป็นตลกแบบ ปรมาจารย์เลย
เออ
เดี๋ยวผมจะแบบว่าขอสอนน้องให้ดูแล้วพี่ก็ดูว่าผมเนี่ยสอนน้องได้ไหม
ตลกเนี่ย ถ้าในปัญญาชนของตลกจริงๆเขาบอกว่าตลกสอนกันไม่ได้อันนี้มันคือหลักวิทยาศาสตร์เลยแต่ว่าอาเป็ดเนี่ยเป็นคนมา ทำใหม่บอกว่าตลกสอนได้
เออ
แต่ผมก็เชื่อ